ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลอกแบบขำๆ ชีวิตปฏิปทาของหลวงปู่สวง ตราบเท่าที่แสดงให้เราเห็นนั้น นับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุด มากกว่าคำเทศเป็นร้อยเป็นพัน หลวงปู่แสดงให้เราเห็นจริง และถ้าหากผู้ที่ศรัทธาในตัวของหลวงปู่ ได้นำเอาท่านไปเป็นแบบอย่าง แม้จะไม่ทั้งหมด แม้จะได้แค่เป็นบางเสี้ยวบางส่วนเท่านั้น ก็นับว่าก่อให้เกิดความจรรโลงใจ เบาใจ น้อมไปในทางนิพพิทายานได้เป็นอย่างดี ภายในกุฏิหรือว่าตามที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเถียงนา หรือว่ากระท่อมหลังเล็กของหลวงปู่สวง ที่ภายในมีเพียงแค่ไม้กระดานปูแค่สามแผ่น แค่หลวงปู่นอนคนเดียว ก็ไม่มีที่ว่างเหลือเพื่อให้ใครได้นอนได้แล้ว แต่ในคืนนี้ได้มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มหนึ่งคน คือคนที่เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวง ซึ่งเคยบวชเป็นเณร แล้วก็สึกออกมาเป็นฆราวาส ชาวลาวจะเรียกว่าเชียง แต่ชาวกัมพูชาจะเรียกว่าจิง เนื่องจากมีแค่ไม้กระดานสามแผ่นเท่านั้น จึงไม่มีที่สำหรับให้นายจิงนอน คราวนี้ก็เดือดร้อนถึงหลวงปู่สวงแล้วสิครับ เพราะว่ามีกันอยู่แค่สองคน หลวงปู่จึงได้พานายจิงออกไปเดินตัดต้นสะเดาที่ในนาของชาวบ้านบักกันเนียว ทั้งหลวงปู่และก็นายจิง ต่างก็ได้ช่วยกันตัดต้นสะเดามาได้ทั้งหมดห้าต้น โดยแต่ละต้นนั้นจะมีความยาวประมาณสิบเมตร ไอ้ตอนตัดน่ะมันไม่ยากลำบากเท่าไหร่ แต่ไอ้ตอนที่จะต้องขนกลับไปที่กระท่อมนี่สิครับ เพราะว่าเนื่องจากต้นไม้ที่ตัดมา มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวน้ำหนักก็เยอะ จะแบกกันไปคนละต้น ก็เห็นทีว่าจะไม่ไหว ส่วนจะเรียกใครให้มาช่วยแบกช่วยหาม ก็ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย จึงทำให้หลวงปู่และก็นายจิ่งต้องช่วยกันแบก โดยหลวงปู่จะแบกส่วนปลาย ให้นายจิ่งแบกตรงโคน แบกกันไปทีละต้น จนกระทั่งได้ครบทั้งหมดห้าต้นแล้ว ก็ได้ช่วยกันนำมาจัดปูเป็นพื้น เพื่อให้นายจิ่งได้นอน แต่เนื่องด้วยต้นไม้ที่ตัดมาแต่ละต้น ก็มียาวบ้างสั้นบ้าง ถ้าเผื่อว่าเอามาปูพื้นแล้ว ปลายมันก็จะยาวไม่เท่ากัน ซึ่งทำให้ดูไม่สวยงาม แต่หลวงปู่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ใช้แค่ให้พอนอนได้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องไปทำให้มันสวยงามมากมายหรอก ฝ่ายนายจิ่ง เณรสึกใหม่ก็เฝ้าแต่ครุ่นคิดในใจว่า คืนนี้จะนอนหลับได้อย่างไร มองดูแล้ว เวลาที่ล้มตัวลงนอน มันคงจะทำให้เจ็บหลังมากไม่ใช่น้อย ก็เพราะว่าเอาต้นไม้ทั้งต้นมาปูนอน โดยไม่ได้ถากให้เรียบเสมอกัน ก่อนที่จะนำมาปูพื้น จะทำยังไงได้ล่ะครับ ในเมื่อนายจิ่งเป็นผู้ตัดสินใจขอติดตามมาอยู่รับใช้กับหลวงปู่สวง แล้วจะอยู่อย่างไรก็ต้องอยู่ได้ ถ้าอยากสบายนอนสบาย ก็คงต้องกลับไปนอนที่บ้าน ประกอบกับนายจิ่งเป็นคนง่ายๆ ไม่ค่อยจะเรื่องมาก ยังไงก็ได้ จึงทำให้นายจิ่ง จัดการเอาผ้าขาวม้าที่นำติดตัวมาด้วย มาปัดปัดทำความสะอาดที่นอน หมอนที่จะใช้หนุนก็ไม่มีสักใบ ก็ต้องหนุนแขนตัวเองแทนหมอน แล้วก็เอาผ้าขาวม้า ผืนที่ใช้ปัดทำความสะอาดนั่นแหละแทนผ้าห่ม ซึ่งนายจิ่ง จะนอนกันคนละมุมกับหลวงปู่สวง นับว่าเป็นการนอนที่แปลกและก็ทรมานที่สุด ในคืนนี้ของนายจิ่ง เป็นคืนที่แสนจะทรมาน กว่าที่นายจิ่งจะได้ข่มตาให้หลับลงได้ ก็ปาไปเกือบจะเที่ยงคืน พองีบไปได้สักพักหนึ่ง นายจิ่งก็ต้องสะดุ้งตื่นด้วยเสียงมโหรีบรรเลง ที่ลอยมาตามสายลม เป็นเสียงที่เยือกเย็น แต่ก็แฝงไปด้วยความไพเราะจับใจมาก ดุจเสียงทิพย์จากสวรรค์ที่มากล่อมนอน นายจิ่งได้ลุกขึ้นมา แล้วก็มองหาว่า เสียงอันไพเราะนั้นมาจากทางด้านทิศไหน สักครู่จึงได้รู้ว่า ต้นเสียงมาจากด้านทิศตะวันตกของกระท่อม ที่ตัวเองนอนอยู่ แล้วสายตาของนายจิง ได้มองไปเจอกับภาพของหญิงสาวที่สวยงามมาก มาในชุดจงกระเบนสีเขียว มีผ้าไหมผ้าสบายเฉียงบ่า กำลังนั่งทอผ้า อยู่บนกี่ใต้ต้นตะแบง ส่วนอีกด้านหนึ่งของต้นไม้ มีชายสองคนพ่อลูก กำลังช่วยกันถากไม้เพื่อทำกี่อีกชุดหนึ่ง นายจิ่งจึงรู้สึกว่าแปลกใจมาก ใครนะ มานั่งทอผ้าในยามค่ำคืนดึกดื่นเช่นนี้ คงจะไม่ใช่เป็นคนแถวนี้แน่ สังเกตดูจากการแต่งตัว เหมือนกับรูปที่ตนเองเคยเห็นในวัดเลย จึงตัดสินใจลุกขึ้นก้าวเดินเพื่อจะออกไปถามว่า เป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย ทำไมถึงมานั่งทอผ้าในยามนี้ แต่พอในจิ่งก้าวลงจากกระท่อมถึงพื้น ภาพหญิงสาวที่นั่งทอผ้า และชายหนุ่มสองคนพ่อลูก ก็หายวับไปกับตา มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย จากความสงสัยในตอนแรก เปลี่ยนจากความสงสัยมาเป็นอาการหนาวสะท้านด้วยความกลัวขึ้นมาในทันทีทันใด คิดในใจว่า เอาละสิ ผีสางนางไม้ออกมาล้อเล่นอย่างแน่นอน พยายามหันไปมองหาหลวงปู่ที่นอนกันอยู่คนละมุม ก็ไม่เห็นหลวงปู่ แต่กลับเห็นเด็กอายุประมาณสี่ห้าขวบแทน นอนมองนายจิ่งตาแป๋ว นายจิ่งคิดในใจว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย คืนแรกก็เจอดีแล้วเหรอเนี่ย เตอจึงโตจักเหมือน เด็กคนนั้นบอกให้นายจิ่ง ช่วยอุ้มเขาไปจับไก่หน่อย แต่เสียงที่เด็กคนนั้นพูด มันเป็นเสียงของหลวงปู่ชัดๆนายจิ่งจึงอุ้มเด็กคนนั้นเดินเข้าไปในหมู่บ้านบักกันเนียว ซึ่งตอนนั้น เป็นเวลาประมาณตีหนึ่ง พอไปถึงบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้าน หลวงปู่ก็เข้าไปในล้าวไก่แล้วก็จับไก่ออกมาสิบตัว โดยไม่มีไก่ตัวไหนส่งเสียงร้องเลยซึ่งก็นับว่าแปลกมาก จากนั้นหลวงปู่ก็เอาเชือกมัดขาไก่ แล้วก็แบ่งให้นายจิ่งเอาไปถือห้าตัว หลวงปู่ถือห้าตัว แล้วพอกลับมาถึงกระท่อม หลวงปู่ก็ให้แก้มัด ปล่อยให้ไก่เป็นอิสระ แล้วก็ขึ้นไปนอนต่อ ตอนนี้จากร่างเด็กตาแป๋ว ก็กลับกลายเป็นหลวงปู่สวงเหมือนดังเดิม พอประมาณสักตีสี่ นายจิ่งกำลังหลับสบาย ก็มีชาวบ้านมาเรียกเพื่อตามเอาไก่คืน ตอนที่ชาวบ้านกำลังจะจับไก่คืน หลวงปู่นอนหลับสนิทอยู่บนกระท่อม พอรุ่งเช้าตื่นมา หลวงปู่ถามหาไก่ทันที บอกว่าใครเอาไก่ไปไหน นายจิ่งจึงได้ตอบว่า เจ้าของเขาตามมาเอาคืนไปแล้วครับหลวงปู่ เขามาตั้งแต่ตีสี่แล้วครับ หลวงปู่ตอบกลับไปว่า โยโตโยเอ็นมึนยึง หมายความว่า เอาไปทำไมไก่เรา นายจิ่งไม่พูดอะไรแล้วก็เดินออกไปล้างหน้า ในใจก็เฝ้าคิดทบทวนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนว่า ตกลงที่ตัวเองเห็นเมื่อคืนนั้น เป็นอะไรกันแน่ คนหรือว่าผีนะ ยังมีเรื่องราวของหลวงปู่สวงอีกมากมายที่เกิดขึ้น ให้เราเราท่านท่านได้เห็นได้รับรู้ แต่เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไร รู้แต่เพียงว่า ไม่ใช่ว่าหลวงปู่สวงทำไม่ได้ หลวงปู่สามารถทำได้สารพัด แต่ถ้าใครไม่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในตัวของหลวงปู่สวงแล้วไซ ก็จะไม่เจอ เมื่อศรัทธาเกิด ปาฏิหาริย์ก็จะตามมา อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ